ครับ เช้าวันที่สองนะครับ เราก็อยู่กันที่โรงแรมซูเปอร์โฮเทลครับ แถวฟูจิโนมิยะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็วันนี้เราเลือกที่โรงแรมเนี้ยก็ค่อนข้างราคาดีนะครับ สองห้องเนี่ยตกที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทไทยนะครับ มีอาหารเช้าด้วยต่างหาก มีออนเซ็นในโรงแรมให้ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ถ้าใครจะมาพักที่โรงแรมนี้ เราลองมาดูสภาพห้องนะครับ ก็เป็นห้องแบบญี่ปุ่นทั่วๆไปนะ ก็ยังพอมีพื้นที่ให้เราสามารถกางกระเป๋าได้นะครับ เนี่ย พื้นที่แค่นี้เอง ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำตามมาตรฐานญี่ปุ่น ก็ข้างเตียงเนาะ ก็ถ้าเป็นกระเป๋าแบบเปิดข้างบนได้ก็ยังพอจะกางได้อยู่นะครับ ขนาดยี่สิบเก้านิ้ว เตียงไม่อยากให้ดูมากครับ ยังไม่ได้เก็บ ก็มีโต๊ะ ไว้แต่งหน้ามีกระจก แล้วก็ที่สำคัญก็ยังพอมองเห็นวิวของฟูจิด้วยนะ แหม เขามาทักทายเราแต่เช้าเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าประมาณตีสี่เนี่ยก็สว่างแล้วนะ แดด แดดเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะ เจ็ด ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเห็นก็คือที่จอดรถที่โรงแรมนี้ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีลานจอดรถอยู่ด้านหลังโรงแรมครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะต้องเข้าไปในซอยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมืดนะครับ ถ้าเกิดสาวๆมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เช้าวันนี้นะครับ เรายังมีเวลาเหลือพอที่จะเที่ยวอีกสักที่หนึ่งนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะไปน้ำตกชิไรโตะนะครับ อีกที่หนึ่งที่เราขับรถมาวันนี้นะครับ ก็คือน้ำตกชิราโตะนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้ำตกที่นี่เป็นยังไงนะครับ ก็ที่จริงที่จอดรถก็มีหลากหลายราคานะครับ มีทั้ง สามร้อย เยน สองร้อย เยน แต่ว่าพวกเราเนี้ยแก้ปัญหาแบบคนรวยนะครับ ก็คือ <laughs> จ่ายแบบ ห้าร้อย เยนนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็อุดหนุน อุดหนุนอุทยานเขาไปนะครับ ไม่รู้เขาเป็นอุทยานหรือเปล่าเนาะ แต่น่าจะใช่ ก็จากที่จอดรถนะครับ แล้วก็ เดินมาทางฟูจิเนาะ ก็จะเจอ ทางลงบันไดนะครับ อย่าไปผิดทางนะ
ว้าวนี่ก็มีของขายหน้าฝั่งตรงข้ามอ่ะเห็นปะมีร้านรวง
แต่เขายังไม่เปิดเนาะ เดินมาไม่นานครับ แล้วก็จะถึงน้ำตกชิไรโตะนะครับ คำว่าชิไรโตะเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเส้นไหมสีขาวนะครับ ถ้าเรามาช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะไม่ได้มีแค่สายใหญ่เส้นเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะมีน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาเนี่ยหลายสิบจุดเลยนะครับ เหมือนม่านน้ำสีขาวเลย ที่นี่เนี่ยบรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับ ความสูงของน้ำตกเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร แต่ว่าถ้าความกว้างของม่านน้ำเนี่ยประมาณ สองร้อย เมตรเลยนะครับ ทำให้ว่ามันเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ถ่ายรูปสวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาจากน้ำตกแล้วเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบขึ้นไปนะครับ ก็ อ้อมอ้อมเดินมาทางด้านนี้ก่อนนะครับ ก็จะมี ระเบียงที่ไปชม น้ำตกอีกด้านหนึ่งที่แบบมีวิวภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหลังได้ด้วยนะครับ นี่ ขึ้นไปตรงนั้นเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าน้ำตกโอโตโดเมะนะครับ แปลว่าน้ำตกที่หยุดเสียงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเสียงดังมากเลยนะครับเพื่อนๆ ความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยแรงมากๆเลยครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเรามาที่นี่นะครับ เราก็จะได้เที่ยวทั้งหมดสองน้ำตกเลยนะครับ ก็คือน้ำตกชิไรโตะนะครับ แล้วก็ เดินอ้อมร้านค้าขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะเจอน้ำตกโอโตโดเมะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราทั้งคู่ก็จะกลับ โตเกียวกันแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเหนือไปทาง morioka นะครับ ก็จะเป็น วันสุดท้ายของทริปแล้วที่เราจะได้เจอฟูจินะครับ ไม่รู้ว่า จะได้มาอีกเมื่อไหร่นะ
อื้อหือ
ไปบอกลาลุงฟูจิกันแล้ว นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ
เป็นเอาไง
พวกเราแวะมาคืนรถในย่านอูเอโนะนะครับ ปั๊มน้ำมันในเมืองเนี่ยเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้ตัวหัวจ่ายเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเพดานเหนือศีรษะเรานะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมเลี้ยวผิดเข้ามาในอู่ซะแล้วนะครับ หลังจากเราคืนรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปต่อนะครับ และเราจะขึ้นที่สถานีอูเอโนะนะครับ วันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันที่เราเปิดใช้พาสเดินทางวันแรกของเรานะครับ ถ้าให้ขับรถไปโมริโอกะเองเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าจะใช้เวลาถึงประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าการที่เรานั่งชินคันเซ็นเนี่ยก็จะประหยัดเวลาลงนะครับ เหลือแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ มาเที่ยวเก็บทีละภูมิภาครับรองว่าคุ้มแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับค่าพาสนะครับ
ครับก็วันนี้เรามาอยู่โรงแรมที่ สามแล้วนะครับวันที่สามเราเลือกโรงแรม โฮเทลจินนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมตามมาตรฐานของญี่ปุ่นนะจะค่อนข้างเล็ก ซึ่งเราจะอยู่ที่นี่กันประมาณ สี่วันสามคืนนะครับ ก็สนนราคาแล้วรวมก็ประมาณ ห้าพัน บาทไทยครับ ตกวันละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ เดี๋ยวเราไปลองดู สภาพห้องว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ ทันได้ถ่ายรูปตอนที่สภาพปกตินะครับ อาจจะมีเตียงอย่างนี้เลย กระเป๋านี่ อาจจะแคบหน่อยครับ อาจจะกางกระเป๋าอะไรไม่ได้ครับ อาจจะต้องจัดระเบียบชีวิตดีๆนิดนึง ก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> วิวภายนอกก็ไม่มีอะไรครับ เป็นลานจอดรถ สถานีโมริโอกะเนี่ยจะอยู่ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อย เมตรเนาะ อาจจะ เดินเหมือนไม่ใกล้ไม่ไกลมากครับ แต่ว่าอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้า เรามี บัดเจ็ตจำกัดนะครับ แต่ว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมเดียวที่เราจองนะที่เขามีบริการน้ำเปล่าให้ด้วยนะ แล้วก็มี เครื่องทำความชื้นเนาะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เครื่องทำความชื้นในอากาศ เผื่ออากาศแห้งเกินไป แล้วก็
ปกติเขาให้กินที่ไหนน้ำอ่ะ
มีตู้เย็นให้ด้วย
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเลือกพักที่โรงแรมในย่านโมริโอกะนะครับ ก็คือว่าซากุระเนี่ยเป็นอะไรที่ไวต่อสภาพอากาศมากเลยนะครับ เราก็เลยกะว่าถ้าที่ไหนบานก่อนตามพยากรณ์เนี่ยเราก็จะแวะไปที่นั่นเลยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับก็คือที่พักที่โมริโอกะเนี่ยถ้าเทียบกับอาโอโมริกับคาคุโนดาเตะเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่ากันเยอะมากเลยครับ พอตกเย็นเนี่ยเราก็เลือกที่จะไปเที่ยวแถวซากปราสาทโมริโอกะนะครับเพื่อนๆเราทั้งคู่เนี่ยนั่งรถบัสนะครับจากสถานีโมริโอกะนะครับ ก็นั่งมาไม่นานครับประมาณสิบกว่านาทีนะครับ พอเรามาถึงเนี่ยด้านล่างดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะเพื่อนๆดูมืดๆนะครับ แต่ว่าพอเราขึ้นมาด้านบนเนี่ย โอ้โหซากุระ full bloom เต็มที่เลยเพื่อนๆ แต่ว่าข้างบนเนี่ยก็เหมือนงานวัดหย่อมๆของเขาเลยนะครับ ก็คือพอเวลาที่ซากุระ full bloom เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ามานั่งหาอะไรกินกัน มานั่งสังสรรค์พูดคุยกันนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้จัดไฟให้มันสวยมากนะเพื่อนๆ ก็คือดูด้วยตาเนี่ยก็เหมือนสวยนะครับ แต่ว่าถ่ายออกมาเนี่ยไม่ได้เลยครับ เราก็เลยคิดว่าเออถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวขากลับมานะครับ ก็จะกลับมาแก้ตัวตอนที่มันแสงสวยๆกว่านี้นะครับเพื่อนๆตกดึกๆเนี่ยไม่ต้องกลัวหิวเลยเพื่อนๆ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยอารมณ์งานวัดชัดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารกินง่ายๆครับ พวกสตรีทฟู้ดนะครับ เด็กนักเรียนเนี่ยเต็มเลยครับ เราสองคนขออนุญาตไปจัดอาหารเบาๆกันรอบดึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวกันต่อนะครับเช้านี้เราออกเดินทางไปยังคาคุโนดาเตะนะครับ เป็นเมืองเล็กๆที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกียวโตแห่งโทโฮคุเลย เมืองนี้เคยเป็นเมืองที่อยู่ของเหล่าซามูไรมาก่อนนะครับ และก็ยังเก็บรักษาเสน่ห์แบบดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนั่งมาสักพักนะครับ แล้วก็จะถึงสถานีคาคุโนดาเตะนะครับ พอเดินออกมาจากสถานีนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าที่เนี่ยมันเงียบสงบแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินตามเส้นทางนี้ไปยังหมู่บ้านซามูไรนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง หากเพื่อนๆ plan จะมาดูซากุระเนี่ยเพื่อนๆต้องวางแผนดีๆเลยนะครับ เราอาจจะเช็คที่เว็บไซต์หรือผ่านทางแอปก็ได้นะครับ พวกเราเป็นสายฟรีครับ ก็เลยใช้แอป Japan Travel นะครับ จะมีหัวข้อซากุระแบบนี้เลยเพื่อนๆซึ่งมันก็จะบอกเลยว่าที่ไหนเนี่ยยังไม่บานหรือว่าบานเต็มที่แล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ภาพสวยๆของซากุระกลับไปนะครับอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองคาคุโนดาเตะนะครับ ก็คือเจ้าสุนัขพันธุ์อาคิตะนะครับ เจ้าสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของเจ้าฮาจิโกะนะครับ เป็นสุนัขที่รอเจ้าของอยู่ที่สถานีชิบูย่าเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับ อย่าลืมมาเช็คอินถ่ายรูปกับน้องๆนะ
ทุกคนครับแล้วก็เดินมาถึงลอสันแล้วนะ จุดสังเกตว่าเรามาถึงหรือยังก็คือมาดูที่ลอสัน แต่เอาจริงๆมันก็แอบ
ไกลอยู่
ไกลกว่าที่เราคิดนิดนึงนะ
เดิน
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปทางด้านหน้านู้นครับ
เดินเดิน เดินผ่านหมู่บ้านแล้วก็
มันเดินง่ายนะ แต่ว่าถ้ามีแดดอะก็แอบ เหนื่อยนิดนึง ถัดจากร้านลอสันมานะครับ แล้วก็จะเจอกับร้านพุดดิ้งเจ้าดัง
ร้านเปิด สิบ โมงนะครับเพื่อนๆ ใครมาคาคุโนดาเตะเนี่ยยังไงก็ต้องแวะร้านนี้แน่นอนนะครับ ร้านก็จะขายพุดดิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ นอกจากรสดั้งเดิมแล้วเนี่ย ร้านยังมีรสอื่นให้ลองด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสชาเขียวรสกาแฟ แต่ซีซั่นนี้ก็คือมีรสซากุระด้วยครับเพื่อนๆ
ก็สั่งเสร็จก็มานั่งกินตรงข้างๆร้านได้นะเพื่อนๆ เพราะคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ให้แบบถือเดินไปกินตรงนั้นตรงนี้นะครับ กินตรงนี้ได้ อ่า มีคนที่เขาอยากกินมานานมากแล้ว
อากิตะพุดดิ้ง
นี่รสอะไรครับ
ซากุระเดี๋ยวเรามาลองกัน แล้วก็มีรส original
รส original
จะลองอันไหนก่อน
มาเลย มาซากุระรสซากุระ นี่ถ้าแบบซากุระนี่จะเหมือน
เชอร์รี่เลยอะ
เป็นแบบเจลลี่ใสๆ แล้วก็มีแบบเหมือนกลีบซากุระด้วยนะเพื่อนๆ
ดูดิ
อ่า เดี๋ยวมาลองว่ารสชาติเป็นไง
อืม อืม รสชาติเหมือนนมนม เด้งเด้งเย็นเย็นๆ แล้วก็มีแบบความเจลลี่นิดๆ อร่อย อืม
จริงหรือเปล่านะ ราคาคุยหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะลองชิมลองชิม อืม อันนี้ดูสิ
ก็เป็นรสแบบ นมนม แต่มีเหมือนเจลลี่สดชื่นสดชื่นอ่ะ อืม
นมแบบเหมือนขนมไทยสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
เหมือน กะทินมอะไรประมาณเนี้ย
แต่ไม่ไม่หวานมากนะเพราะว่า
อืม
กำลังกำลังอร่อยแบบ ไม่กระตกกระตากอ่ะ เออ ต้องมาลองต้องมาลองร้านนี้ กินหมดอย่างรวดเร็ว <laughs> ต่อมามาลองอีกรสหนึ่งนะ รส original ใช่ไหม เออมาลองดูอร่อยเปล่า
วิ texture มันจะเหมือนออกแนวแบบคัสตาร์ดนิดนึงอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับรสซากุระที่ มันจะมีความเจลลี่นะ
อืม
คนละแบบอะ
ดั้งเดิม
คนละแบบแบบแบบคนละแบบเลยอะให้ลอง
ซากุระมันจะเหมือนกับว่ามีความมีรสชาติขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ อันนี้มันจะดูแบบ plain ๆเหมือนรส
อืม
เบื้องต้นจริงๆอ่ะเออ
ลายๆอืมรส standard รสรส original จริง
งั้นถ้ามาช่วงนี้ เราต้องกินไปสองรสนะ แต่คิดว่าก็ซากุระก็ดู มีรสชาติมากกว่า
ๆมันมีความเจลลี่ แล้วก็ทำให้เหมือน texture มันมีสองแบบอะ
มี texture ที่แปลกใหม่
อืม
เออ
อืมไอ้มันจะนุ่มๆเลยเนาะ
อืม
แต่ก็อร่อย
ระหว่างทางที่เราเดินลัดเลาะไปตามถนนในเขตหมู่บ้านซามูไรนะครับ ก็จะเห็นว่าริมสองข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าแก่ที่ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีนะครับ และไฮไลท์ของหมู่บ้านซามูไรช่วงนี้ก็คือเจ้าต้นนี้ครับ ชิดาเรซากุระครับ หรือซากุระพันธุ์เลื้อยนะครับ ซึ่งซากุระพันธุ์นี้นะครับ มันจะไม่ตั้งตรงเหมือนกับพันธุ์อื่นๆนะครับ แต่ว่าจะโน้มกิ่งลงมาอย่างอ่อนช้อยนะครับ ดูเหมือนม่านดอกไม้ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านซามูไรแห่งนี้เลยนะครับ ราวกับว่าเราได้เดินย้อนกลับไปยังยุคเอโดะอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ร้านรวงที่นี่นะครับ เขาก็จะอินกับน้องอากิตะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆมาแวะที่นี่เนี่ย ผมรับรองว่า ต้องได้น้องๆกลับไปเนี่ยอย่างน้อยสักตัวสองตัวเลยแหละ ถ้าใครอยากนั่งชมซากุระนะครับ แล้วก็รับฟังเรื่องราวของเมืองนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เขาก็จะมีบริการคนลากนะครับ เป็นรถลากญี่ปุ่นนะครับ สนนราคาอยู่ที่ สิบห้า นาที สามพัน เยนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครติดใจเนี่ยก็ สามสิบ นาทีครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เยนนะครับ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงหนึ่งในจุดชมซากุระที่สวยและโรแมนติกที่สุดของเมืองคาคุโนดาเตะนะครับ นี่ก็คือแม่น้ำฮิโนคิไนนะครับ ตอนที่เรามาเนี่ยซากุระก็ยังบานไม่เต็มที่นะครับ จะเห็นว่ายังตุมๆอยู่เลย แต่ก็มีบางต้นนะครับที่ว่าเริ่ม full bloom แล้วนะครับ สองข้างทางของแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยจะเรียงรายไปด้วยต้นซากุระมากกว่า ห้าร้อย ต้นแล้วนะเพื่อนๆ เป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าโซเมอิโยชิโนะนะครับ เป็นพันธุ์ที่จะบานพร้อมๆกัน แล้วก็มีสีชมพูอ่อนๆนะครับ ช่วงพีคที่สุดนะครับจะอยู่ที่ช่วงปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ บอกเลยที่นี่ไม่ว่าจะไปปิกนิก นั่งชิล ถ่ายรูปเดินเล่น จะมากับเพื่อนหรือมากับแฟนที่เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับเพื่อนๆ ตลอดความยาว สอง กิโลเมตร รับรองว่าได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนนะครับ ถ้ามาช่วงเทศกาลซากุระนะครับ ด้านข้างแม่น้ำเนี่ยจะมีร้านสตรีทฟู้ดเรียงรายยาวเต็มสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยากิโทริ ทาโกยากิมันปิ้ง ลูกชิ้นปลาโมจิเนี่ย ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเผื่อท้องมาทานอาหารที่นี่ด้วยนะครับ ถึงเวลาต้องบอกลาเมืองเล็กๆน่ารักน่ารักแห่งนี้แล้วนะครับ เรารอแท็กซี่อยู่นานพอสมควรแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่มีมาสักทีเลยครับ เราก็เลยตัดสินใจว่า เออ คงต้องเดินกลับกันแล้วล่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเผื่อเวลาการเดินทางให้ดีๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตกรถไฟเอาได้
ห้าสิบเท่าไหร่นะห้าเจ็ดเหรอ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้
ไม่ต้องเอาเฉียดมากก็ได้ พวกเรานั่งชินคันเซ็นย้อนกลับไปที่สถานีโมริโอกะนะครับ เพราะว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็คือหนึ่งในจุดชมซากุระที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ว่ากันว่าถ้าจะดูซากุระให้สวยที่สุดเนี่ยต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้งนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือปราสาทฮิโรซากินะครับ แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมขอเก็บเอาไว้เล่าต่อในคลิปหน้านะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปละ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้ที่คาคุโนดาเตะแน่นอนนะครับ อี พี หน้าพวกเราทั้งสองคนจะไปกันต่อที่อาโอโมรินะครับ ไปสัมผัสกับความอลังการของซากุระนับพันต้น พาไปล่องเรือชมกลีบซากุระกลางสวน และปิดท้ายด้วยบรรยากาศ light up ตอนกลางคืนที่สวยจนแทบหยุดหายใจ อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วไปเที่ยวด้วยกันต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ